สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายผายกะสิมาหดสวนหลังบ้านคือเก่าเด้อค่ะเด้อ จ้า หดคือเก่านั่นล่ะจ้า สวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ หดผักหนานหนึ่งค่ะ โอ้ย วานบ่ได้หดค่ะ แห้งขอบขอ ผักแห้งเบิด ผักแห้งเบิด บ่ได้หดมื้อวาน โอ้ ผักกาดใหญ่มาก ผักกาดใหญ่ หดผักค่ะ หดผักค่ะ รดผักก่อนจ้า มื้อวานบ่ได้หดจ้า แห้งเบิด เพื่อนๆ เอ้ย แห้งเบิดค่ะ มื้อวานบ่ได้หดเนาะค่ะเนาะ แห้งเบิดค่ะ เหี่ยวค่ะ ผักถึงกับเหี่ยว <laughs> มื้อวานยายผายบ่ได้หดเนาะค่ะเนาะ ยายผายยากซะแล้ว บ่ได้มาหดเนาะค่ะเนาะ มื้อวานเหี่ยวเบิด ผักกาดกวางตุ้งเนาะค่ะเนาะ กวางตุ้งไอ้หว่านไว้แปลงหนึ่งค่ะ พอได้กิน พอได้เก็บกินง่ายๆ อยู่บ้าน ผักหอม แล้วก็ต้นหอมนะจ้า ต้นหอม หว่านผักกาดใส่ต้นหอมเนาะค่ะเนาะ ได้แปลงหนึ่งนะจ้า แปลงหนึ่งพอได้กินได้อยู่เนาะค่ะเนาะ พอได้เก็บใส่แลงใส่งายเนาะจ้า ใกล้ๆ นี่ ใส่ปุ๋ยก็ลวกเบิดมันหอม บ่หดแน่ก็บ่ได้แห้ง ขอบ่หดมื้อเดียวแห้งบ่ปานไอ้เดิ่นบ้าน กาดจ้า ผักกาดกวางตุ้งเนาะจ้า เนาะ หดยามเช้าเนาะค่ะ ยามเว็นมากก็สวยมากก็บ่ได้หด มันยากเนาะค่ะเนาะ ยาก สวยมากบ่ได้หด ก็เลยหดแต่เช้าจ้า บ่ทันได้เฮ็ดฮอดกับข้าวจ้า เพื่อนๆ อุ้ย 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 บาย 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 สิล้มเนาะค่ะ ยายผายก็ได้ ล้มเนาะค่ะ จ้า มาหดสวนกันจ้า หดผักกาดเนาะค่ะเนาะจ้า ผักกาดค่ะเพื่อนๆ ผักกาดผักหอมแดงเนาะค่ะเนาะจ้า หดไว้ก่อน พอได้เก็บกินเช้ามื้อแลงใกล้ๆ นี่ อยู่ไอ้หลังบ้านเนาะจ้า หลังบ้าน เพิ่นหดมื้อเดียวแห้งแห้งจ้า แห้งหลาย ผักเพิ่นหดมื้อเดียวแห้งแห้งแห้ง โอ้ย เปื่อยเบิดนี่ ตายแล้วเบิดนี่ ผักกัน ผักหอมแดงเปื่อยเบิดจ้ะพี่น้อง มันเค็ม มันขี้เถ้า เค็ม เอาขี้เถ้าใส่เนาะจ้ะ เปื่อยเบิด หมดสิบ่ยังจักต้นเนาะท่าน มันเปื่อยค่ะ มันเปื่อย เออ ลืมหดต้นบักพริก หดต้นบักพริกก่อนจ้า หดต้นบักพริกทางหลังก่อน พริกบัดลืมหดต้นหนึ่ง ยิน พริกต้นหนึ่ง พริกต้นเก่าเนาะค่ะ พริกบักเขือต้นเก่า หน้าดินแก่นขอดอก เอามีบงอยู่บ่นี่ เป็นหยังค่อยมีบง โอ้ย มีเพี้ยเนาะค่ะเนาะ มีเพี้ย เพี้ยมี ว้าว มันค่อยมีเพี้ยนี่ อันผักกาดเป็นเพี้ย แต่พอมันหยอดอก เป็นเพี้ยไปเลยอะ เออ ผักเป็นเครือ ผักเป็นเครือ เป็นเครือ แต่พ่อแม่มัน นี่ดอก มันเป็นเพี้ยเป็น มาขึ้นมันเป็นหยอๆ เนาะจ้ะเนาะ มันเป็นเพี้ย เป็นเพี้ยมันก็เลยเป็นหยอๆ เนาะค่ะ มันก็เลยใบบ่พื้น เป็นเพี้ยเนาะจ้ะ นี่ผัก ผักเป็นเพี้ย เป็นเพี้ย แม่หยังขวด บอกมันขวดออกได้จังซี่ ขวดข้างอิฐบล็อกอะ เออ จังหวัดไก่
หากินตายอยู่ไก่เนี่ย
หากินก็เรียบร้อยนะ บัดไก่กูเลี้ยงหาว่าซั่นน้อย แต่กูบ่มีไก่ เฮาบ่มี
อยากเลี้ยงอยู่จะไป บ่ยัง
ยังอยากไก่ บ่ล้อม ล้อมไปยัง
เราไปบ่ยัง เรากินเขาเขา
โอ้ย มดก็จะเป็นหลายเด้ มด มะเขือต้นเก่าค่ะ บักฮุ่ง บักฮุ่ง มะละกอเนาะค่ะเนาะ มดฮุ่ง กอมะเขือ โอ้ สุกอีกแล้ว บักฮุ่งต้น สุกอีกแล้ว หดตอมันไว้จ้าหดตอบักพริกไว้ ตอบักพริกไว้มันป่งไหม หดตอบักพริกไว้ป่งไหมเนาะค่ะเนาะถ้าบ่ หดไว้มันก็สิตายเนาะค่ะเนาะให้มันป่งไหมพอได้ ป่งให้มันเป็นหน่วยใหม่เนาะค่ะเนาะจ้าก็สิได้กินเจ็บตำส้มเนาะค่ะ ตัวสิปลูกใหม่มันก็สินานได้เป็นหน่วยเนาะค่ะเนาะปลูกใหม่ อันนี้ก็หดต้นเก่าไว้โอ้หมดมาหลายจ้ะเพื่อนๆ โอ้หมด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 แดงหมดแดง แดงหลายหลายจ้ะ แดงหลายหลายหมดแดง แต่มีแต่หมดแดงพี่น้องเอ้ย กัดตีนปวดมดแดงไฟนั่นจ้ะกัดตีนปวดปวดจ้ะมดแดง หลายปวดเดี๋ยวช็อกมาใส่กัน แต่มดแดง ไปไว้เฮากันเอาช็อกใส่หม่องนี้มันก็ย้ายไปหม่องหันเนาะจ้ะมันบ่ตาย เอาใส่หม่องนี้ก็ย้ายไปหม่องใหม่อยู่พอปานนั้น ตายจักเทื่อ ตัวตายก็ตายอยู่ดอกแต่บ่ตายเบิด ถ้ามันตายเบิดมันก็ คือสิบ่ได้มาเฮ็ดขวยอยู่ดอกนี่ ตายเบิดกันตายเบิดก็ไคแน่มันก็ตายแต่ตัวที่มันถูกช็อกเนาะค่ะเนาะตัวใดบ่ถูกช็อกมันก็บ่ตาย มดแดง หลายโพด ก็บางได้ก็มีแต่มดแดงพี่น้องเอ้ยหลาย อ้อมหัวอ้อมสวนอยู่ แดงหลายโพด หาจอกมาใส่มันก่อน โตตายโตบ่แม่นสิตายเบิด เออ มดกัด ไปหดทางพุ้นกันเด้อค่ะ พุ้นค่ะ ไปหดทางพุ้นเด้อค่ะเด้อ โอ้ย ทางพี้กันเนาะจ้ะเนาะ นี่ต้นบักหุ่งมาจ้ะนี่ ต้นมะกอเนาะค่ะเนาะ นี่ก็บักหุ่ง เอาไว้ถ้าตำส้มเนาะค่ะเนาะ ให้มันเป็นหน่วยเนาะค่ะ ยามแล้งเขาก็เดือน 5 เนาะค่ะเนาะ เดือน 5 เขาก็ได้ตำส้มเนาะค่ะ อู้ ตก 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 โอ้ ตก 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 กล้องตก พี่น้องเอ้ย กล้องตกจ้า ตก อย่าตกเด้อ อย่าตกเด้อ ปรับก่อน ปรับก่อน มันแหงนโพดกล้องก็ได้ มันแหงนหลาย ก็เลยบ่เห็นนะจ๊ะเนาะ เอ้า เอ้า มันเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ ปรับใหม่ก่อนจ้ะ ปรับใหม่ก่อน บ่ได้ บ่ได้ กะบ่ได้ ปรับใหม่ก่อนค่ะ นี่ โอ้ย ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ ยายผายกะสิขอลาลงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ กล้องบ่ดี กล้องบ่ดีจ้า กล้องบ่ดี <laughs> หดสวนก็บ่ทันแล้วจ้า เดี๋ยวนี้ก็เปิดน้ำใส่เหง้าบักหุ่งอยู่เนาะจ้าเนาะ เปิดน้ำใส่อยู่จ้ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ